สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ บนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ วันคลิปนี้ก็ยังคงอยู่ในชุดนะเรื่องของธรรมะภาคปฏิบัตินะครับก็พูดมาก่อนหน้านี้นะครับ 4 5 6 คลิปแล้วนะลองย้อนดูนะครับธรรมะภาคปฏิบัติเนี่ยไม่เหมือนกับธรรมะในภาคทฤษฎีที่เรียกว่าปริยัติธรรมนะแต่ความสำคัญของธรรมะภาคทฤษฎีก็มีความสำคัญอยู่นะเปรียบเสมือนแผนที่ฮะที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อน นะที่ที่เราไม่รู้จักคุ้นเคยนะเราจำเป็นต้องมีแผนที่นะเพื่อจะเทียบเคียง มันธรรมะภาคปริยัติธรรมเนี่ยหรือทฤษฎีเนี่ยเราจึงควรรู้ไว้ใช่ว่านะก่อนที่เราจะมุ่งเดินแสวงหาไปตามเส้นทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการนะด้วยหมวดธรรมโพธิปักขิยธรรม37ประการนะเข้าสู่ธรรมะภาคปฏิบัตินะซึ่งอย่างที่บอกนะครับมีความแตกต่าง เช่นคำบริกรรมแค่พุทโธพุทโธนะใครทำได้ต่อเนื่องเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการเจริญธรรมที่ทำให้เราก้าวหน้าได้ นะจากที่เราไม่เข้าใจสติปัฏฐาน4นะเราไม่เข้าใจความเพียรในการปฏิบัติธรรมสัมมัปปธาน4เราไม่เข้าใจนะความเจริญในธรรมอิทธิบาท4นะถ้าเราใช้คำบริกรรมพุทโธพุทโธอย่างต่อเนื่องนะเป็นวันนะเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปี แล้วเราก็ดูที่จิตใจเรานะครับว่าจิตใจเรามีพัฒนาการอะไรดีขึ้นจากที่ฟุ้งซ่านจากที่เคยเดือดร้อนจากความฟุ้งซ่านนะจากความท้อแท้ท้อถอยนะความที่อ่อนแอนะครับมีอะไรมากระทบนะก็เศร้าง่ายจิตตกง่ายนะจิตก็ตั้งมั่นขึ้นนะมีพละกำลังมากขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้านศรัทธานะทางด้าน ความเพียรนะทางด้านสตินะทางด้านสมาธิและทางด้านปัญญาเนี่ย ค่อยๆตั้งมั่นขึ้นมีพละกำลังมากขึ้นในจิตใจนะครับจนทำให้เราสามารถนะมองเห็นเรื่องราวในจิตใจขึ้นชัดเจนมากขึ้น เหมือนการเจริญสติปัฏฐาน4ของเราเนี่ยก็จะชัดเจนมากขึ้นนะจากเราดูกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะไปดูเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานนะก็ไปถึงการดูจิตที่เรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเราไปถึงเรื่องของการดูธรรมะก็เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานซึ่งคือเรื่องราวภายในจิตใจตัวเองนะครับไม่ใช่ตำรับตำรา ไม่ใช่ตัวหนังสือแต่เป็นธรรมะกิเลสในจิตใจตนเองอะไรเป็นกุศลธรรมอะไรเป็นอกุศลธรรม ถ้าจิตมีพละกำลังตั้งมั่นแล้วนะครับก็จะมองเห็นก็เรียกว่าเจริญโพชฌงค์7ธรรมวิจยะวิจัยธรรมะได้ธรรมะนี้เข้ามาสู่จิตใจนะครับเป็นความสุขความทุกข์ความเย็นความร้อน นะครับก็แยกบุญบาปได้เข้าใจการทำงานของจิตใจได้ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็คือไปสู่จิตใจตัวเองอริยมรรคมีองค์8ประการก็เช่นเดียวกัน นะทั้งหมดก็คือนำเข้าสู่จิตใจตัวเองค้นหาจิตใจตัวเองให้เจอเข้าใจจิตใจตนเองให้ได้ ว่าจิตใจตนเองทำงานอย่างไร จิตมันตั้งอยู่ที่ไหน นะมันออกไปรู้นู่นรู้นี่รู้นั่นผ่านทางทวารทั้ง6ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะซึ่งยังเป็นส่วนของขันธ์ห้าอยู่นะครับเรียกว่าวิญญาณขันธ์ วิญญาณทางตาวิญญาณทางหูวิญญาณทางจมูกวิญญาณทางลิ้นวิญญาณทางกายวิญญาณทางใจ เกิดที่ไหนก็ดับที่นั่นเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่น นี่แหละครับการเจริญสติภาวนาในภาคปฏิบัติ คำบริกรรมพุทโธพุทโธนะ สามารถที่จะสกัดกั้นอกุศลและเจริญกุศลธรรมได้นะครับจนเราสามารถรู้ตามความเป็นจริงว่าขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา สิ่งใดเกิดได้สิ่งใดดับได้นะสิ่งนั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา นี่นะครับผมบอกว่าเมื่อเราเจริญนะธรรมะไปเรื่อยๆในภาคปฏิบัติ นะเราจะเป็นผู้ดู ผู้รู้นะที่ไม่แทรกแซง นะครับเราจะเห็น นะการทำงานของจิต นะว่าจิตมันออกไปรับรู้อารมณ์ต่างๆผ่านทางประตูทั้ง6ตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจ ไปรับรู้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็อารมณ์ทางใจความรู้สึกความนึกคิดทั้งหลาย นะครับ นั่นแหละครับเมื่อเราเห็นจิตทำงานอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเราเป็นผู้ดูผู้รู้ที่ไม่แทรกแซง เราก็เห็นสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็มีความดับไปเป็นธรรมดา เขาเรียกว่าเห็นโดยที่ไม่แทรกแซง ด้วยใจที่วางความเป็นอุเบกขานะในโพชฌงค์7นะครับก็ทำให้ นะจิตสามารถรู้เห็นตามความเป็นจริงทั้งรูปธรรมนามธรรม ทั้งภายนอกร่างกายจิตใจและภายในร่างกายจิตใจ เห็นการทำงานของจิต นะในห่วงโซ่ปฏิจจสมุปบาท นะเห็นว่าจิตเวียนว่ายตายเกิดอย่างไรนะแล้วอะไรเป็นเหตุ นะอะไรเป็นผล นะที่ทำให้มันเวียนว่ายตายเกิด แล้วเราจะหยุดการเวียนว่ายตายเกิดนี้ได้อย่างไร ก็ไปละที่อวิชชาคือความไม่รู้ไม่รู้ในอะไรไม่รู้ในนะเรื่องการทำงานของจิตไม่รู้ในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท เพราะฉะนั้นผู้ที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมเนี่ยแหละครับนะจึงมีความสำคัญนะที่ต้อง มีทั้งภาคปริยัติธรรมทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ที่ใช้ทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการเป็นทางเดินศีลสมาธิปัญญา เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ นะครับผมบอกเลยว่า บางทีต้องมีครูบาอาจารย์นะครับในธรรมภาคปฏิบัติเพราะไม่งั้นเราอาจจะเดินหลงทางได้ หรือบางท่านเนี่ยไม่เชื่อในเรื่องของปริยัติธรรมไม่ศึกษาแผนที่ก็หลงทางได้เหมือนกัน นะถ้าเกิดท่านทำไปเรื่อยๆทั้งปริยัติธรรมก็แม่นปฏิบัติธรรมก็แม่นสุดท้ายจะเกิดปฏิเวธธรรม เป็นผลที่เกิดมาจากเหตุ ก็คืออริยมรรคมีองค์8ประการ เมื่อเหตุคืออริยมรรคมีองค์8ประการบริสุทธิ์บริบูรณ์ผลก็จะเกิดขึ้นมานะซึ่งเรียกว่าโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลสุดท้ายถึงนิพพาน ซึ่งเรียกว่ามรรค4ผล4นิพพาน1คือโลกุตตรธรรม เพราะฉะนั้นปฏิเวธธรรมจึงเป็นผลที่เกิดมาจากเหตุ เราก็จะสามารถบูรณาการทั้งปริยัติธรรมปฏิบัติธรรมและปฏิเวธธรรม มันผู้ที่เห็นอย่างนี้นะครับนะก็จะสามารถนะดำเนินไปบนเส้นทางนี้ ใครที่เห็น นะพระนิพพานครั้งแรกก็เรียกบรรลุธรรม ก็เรียกว่าถึงขั้นปฏิเวธธรรมละ เพราะนั้นก็จะบูรณาการทั้ง3ส่วนเข้ามานะครับทั้งปริยัติปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวธ สิ้นความสงสัย เพราะผลปรากฏที่จิต เกิดมรรคจิตผลจิตขึ้น นะถ้าเกิดใครทำแบบนี้นะครบ4ครั้งก็เรียกว่าไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป นะฮะนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้โดยพระองค์เอง ตรัสรู้ที่จิตของพระองค์ และพระองค์ก็นำธรรมคำสอนในจิตพระองค์มาเผยแผ่ สอนเหล่าผู้ติดตามสาวกทั้งหลายให้รู้ตาม เมื่อเหล่าสาวกทั้งหลายรู้เห็นตามที่พระเจ้าสอนบรรลุธรรมที่จิต นะ ก็สืบต่อพุทธศาสนามานะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญนะครับที่ทุกท่านควรรู้ นะครับแต่ส่วนใหญ่คนในโลกก็จะไม่รู้หรือไม่ แน่ใจว่ามีหรือไม่มีเพราะมีความสงสัยซึ่งก็คือเขาเรียกว่าสังโยชน์3ซึ่งมีเป็นธรรมดานะครับในปุถุชนคนที่ยังไม่สามารถได้ดวงตาเห็นธรรมที่ยังไม่สามารถบรรลุธรรม นะยังไม่มีโลกุตตรจิต นะครับนะยังไม่มีมรรคจิตผลจิตเกิดปรากฏในจิต ยังไม่สิ้นความสงสัย ก็จะมีอยู่ ซึ่งต่างจากพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระอริยสงฆ์สาวกในระดับชั้นต่างๆทั้งหลายนะครับ เพราะว่าท่านมีทั้งปฏิเวธธรรม นะครับปฏิบัติธรรมแล้วก็ปริยัติธรรมครบ จึงไม่หลงทางครับ จึงมั่นใจนะในการ เรียกว่าเดินทาง นะแล้วการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า จึงเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ทุกท่านนะจะได้ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติธรรม นะวันการปฏิเวธธรรมเป็นผลที่เกิดมาจากเหตุนะครับก็คืออริยมรรคมีองค์8ประการนั่นเองและจะสามารถบูรณาการปริยัติปฏิบัติปฏิเวธได้ ก็จะเกิดความมั่นใจในการเดินทางในการดำรงชีวิต ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต นะทั้งการเกิดในมนุษย์ และการเกิดในเทวดา นะครับ นี่แหละครับถ้าเกิดใครไปถึงตรงจุดนั้นนะปฏิเวธธรรมก็เรียกว่าปิดกำเนิดอบายนรก เกิดเฉพาะในสุคติภูมินะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ